สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยเสื้อสายชาวโลกทุกท่านนะอย่างที่สัญญากันไว้ว่าผมจะมารีวิวรถในตำนาน เก้าสิบ ที่ใครๆก็มีนะเราบอกเลยว่ารถคันนี้เป็นมือหนึ่งไม่เคยซื้อที่ไหนมาซื้อออกศูนย์เป็นรถของพ่อผมเลยแล้วที่ผมผมตั้งใจปั้นเป็นเวลาสามปีอย่าสามปีได้สภาพนี้คุณก็ร้องว้าวแทบจะแท้ทุกชิ้นที่จะเบิกเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ให้ทายก่อนรถคันนี้ ใบให้เป็นสองจังหวะให้ทายว่าเป็นรุ่นอะไร อ่ะหมดเวลาทาย
คนดูเม้นแล้วนะคนดูเม้นเม้นอยู่เนี่ย
คอมเมนต์เนี่ย ไลฟ์สดใช่ไหมอย่าลืมครับอยากได้เงินจากไหนใต้คอมเมนต์ครับหยอกหยอก
อืม
เห็นแค่นี้คุณก็รู้แล้วว่ามันเป็นรถอะไรมันไม่ใช่ เค อาร์ แต่มันเป็นคู่ปรับกับ เค อาร์ สมัยนั้นใครมีคันนี้คือแบบพ่อผมบอกเลยว่าหญิงเปลี่ยนวันละคนนะเออ สมัยนี้ต้องอะไรต้องฟอร์ซ่าฟอร์ซ่ากระบะซิ่งใช่ไหม
อ๋อ อ่าแน่นอน
สมัยนั้นมันไม่มีไงสมัยนั้นมันต้องแบบสองวะ
อ่าแน่นอน
ใครมีคันนี้คือแบบว่าทุกคนเห็นเลยบอกว่าอุ้ยเมื่อก่อนนะมีในเปลี่ยนเมียวันละคนเลยมันเป็นรถ Honda เป็นคู่ปรับจาก เค อาร์ จิโกโลเดียวมันก็คือตันตันตันอย่าใส่ซาวตัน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 
อืม
อันนั้นนั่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 นนี่ พอนมันก็คือ Honda ls หนึ่งร้อยยี่สิบห้าตัวแรก ก็คือ Honda แอล เอส อ่ะมันมีด้วยกันสองรุ่นนะ แต่ละรุ่นมันจะมีแยกมาอีกอย่างรุ่นนี้คือเป็นตัวแรก ตัวแรกนะไฟจะไม่ใช่สายนี้ไฟจะเป็นไฟ ไฟอย่างนี้เนี่ยแต่เป็นทึบอย่าขึ้นรูปให้ดูนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือเป็นตัวนี้สติกเกอร์จะเป็น all new คือสติกเกอร์เต็มเลยจะมีสีแดงนี้ตัวแรกของผมมาสีนี้คือเป็นตัวแรกนะอีกตัวหนึ่งเป็นพวกสีแดงมันจะเป็นแบบมีลายตรงนี้ด้วย อันนี้คือตัวที่สอง แล้วก็ ls หนึ่งร้อยยี่สิบห้าอีกตัวหนึ่งคือ ls หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ดี ไอตัวนี้คือ ls หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ นะหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ดี แตกต่างไงแตกต่างเลยคือตรงแรก ชุดหน้ามันจะเป็นแหลมแหลม ชุดหน้าแหลม คือมันจะออกคู่กันไงแดดอะ แอล เอส แดดหน้าตาเหมือนกันพอตัวใหม่ก็เป็น แอล เอส New แอล เอส หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ดี นี่มันต่างที่ชุดหน้ามันจะเหมือนโนวาแดดที่เขาเห็นกันอะอันเนี้ยแล้วชุดสีจะไม่เหมือนกันแต่เครื่องคล้ายๆกัน แอล เอส กับแดดนี่ออกคู่กันแดดอีกตัวหนึ่งนะแดดเป็นรถกระเทย แต่รถอย่างนี้คือฮิตกว่าทรงสปอร์ตเพราะผมบอกเลยเมื่อก่อนใครมีโคตรเท่นะฮะ เขานิยม แอล เอส จะนิยม ไม่ค่อยนิยมไปทำแข่งเท่าไหร่ก็มีแข่งเนี่ยแต่จะสู้แดดไม่ได้เพราะว่า โครงมันหนักท่าขี่ไม่ค่อยได้ทำแข่งเมื่อก่อนคือมันมีฮิตแต่ผมเกิดไม่ทันเนี่ยแต่สมัยนี้นะรุ่นผมที่ผมดูนะ น้อยมาก แอล เอส ที่จะทำแข่งส่วนใหญ่ที่มีแข่งก็คือ แอล เอส ลูกห้าเก้าลูก วี อาร์ ที่เขาฮิตกันคาบูปากสามสิบ ชัก ศูนย์จุดห้า ท่อหลอดท่อเดิมผ่าก็แค่นี้เนี่ย แต่ถ้าแดดมันมีหลากหลายมากแดดลูกอ่าจูเนียร์แล้วก็มา แดด ลูกห้าเก้า แล้วก็แดดลีดสี่ลูกไปเกินหกสิบเจ็ดแล้วก็โอเพนนะครับ ที่แดดแดดมันจะนิยมกว่าว่าคันเล็กอย่าขึ้นรูปไปดูนะแดดโนวาแดดโอเค เดี๋ยวเรามารีวิวรถกันเลย เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวท้ายคลิปมีฟังเสียงดูมาใกล้ๆเลยตากล้อง คันนี้ ทำโดยบายช่างอันนครสวรรค์ประตูสี่ นี่ คือคือถ้าถ้ายุคนั้นใครเกิดทันนี่ นครสวรรค์คนเนี้ยสุดแล้ว และเป็นช่างที่แบบไม่ค่อยออกสื่อ นะแล้วจะทำรถจาผมบอกเลยว่า นานหน่อยแต่ว่าได้ของอร่อยแน่นอน คุณเชื่อไหมผมทำงบไม่แพงอ่ะไม่ถึงหมื่นอ่ะ วิ่งอยู่ร้อยหกสิบ ลูกห้าเก้านะอะโมถามว่าไม่วิ่ง วิ่งลูกห้าเก้าไม่วิ่งแค่นั้นเองอย่าลืมนะครับว่ารถผมไม่มีชักทำแค่ชุดบนแล้วก็คาบูเดิมกล่องผ่า แล้วก็ท่อหลอดผมว่าแค่นี้มันก็แรงแล้วผมไม่ได้แบบเอาอะไรแรงมากนะ
อืม เพื่อนผมไม่ชักไงให้เดี๋ยวให้เมียชักให้
เออผมไม่ชัก เอ้ยคนละอย่างกัน
เอาไง
อันนี้โอเค ไอ้ตลกแล้วเราเนี่ย อันนี้มีมีทำช่างอั้นมาอย่าไล่อีกเครื่องลงที่หลังช่างอั้นไฟหน้าเปลี่ยนเป็นเป็นตาเพชร อ่าตอนแรกมันเป็นตัวทึบไงอย่างที่ผมบอกว่าตัวนี้เป็นตัวทึบเฟรม แท้เบิกแท้แต่ไม่ทุกชิ้น อันนี้ ข้างละห้าพันกว่าบาท แต่ว่าไม่ได้ได้เบิกแบบว่าเบิกศูนย์ไม่มีนะครับที่ศูนย์ไม่มีเบิกแล้วต้องไปหาตามเก็บพวกพ่อค้าแม่ค้าเอาที่เขาเบิกศูนย์แล้วเก็บมาเป็นสต็อก เนี่ยข้างละพันห้าเนี่ยนะ ที่เหลือเทียมหมดเลยอันนี้เทียมนี่เทียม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  เหตุผลทำไมไม่ใช้เทอมเฟรมเฟรมเดินติดลบไปทำสีเพราะว่า หนึ่งคือ คือเฟรมเฟรมเทียมมันถูกครับราคาพันพันกว่าบาทก็ได้ทั้งคันแล้ว
ไม่อยากเสียเฟรมแท้เอาง่าย
เออแต่เฟรมเน้นแท้ แล้วก็ เฟรมเฟรมเทียมมันราคาถูกมันก็คุณภาพใช้ได้อยู่นะ
ๆอืม
แต่ถามว่ารูมันไม่ตรงมันมีอยู่แล้วรูไม่ตรงเนี่ยเราก็แค่เอาดอกสว่านหรือบอสเจียเจียรูให้มันตรงแล้วก็ใส่น็อตแค่นั้นเนี่ยจบแล้ว นะอย่าไปซีเรียสมากเดี๋ยวเราพอมีตังค์เราค่อยมีทุนผมค่อยแบบ ซื้อแท้มาใส่ติดรถนะฮะนี่ครับอันนี้แค่แท้สองข้างนี้แท้เฉยแล้วก็ ล้อมาชุดล้อเลยไปชุดบนกันดีกว่ามาชุดบน ชุดบนคันนี้เป็นประกับ ที แซด เอ็ม แท้นะครับ ที แซด เอ็ม แท้แท้เบิกศูนย์เลยแท้ศูนย์อันนี้ ที แซด ทดรอบ บางคนที่งบน้อยไม่ต้องเป็นต้องเป็น R อาร์ เอ็ม แท้หรือโนมิโนอะไรนี่ ที แซด ใช้เหมือนทดรอบด้วยเห็นไหม ปั๊มบนเป็นปั๊มเดิมนะครับแล้วก็หัวโช้คเป็นน็อตหัวโช้คเลดทั่วไปไม่กี่ร้อยหรอก น็อตแล้วก็น็อตแผงคออันนี้ทำสีเองครับ สอง เค ทำเองที่บ้านง่ายๆไม่ต้องอะไรมากมือคลัตช์เบิกเนี่ยของโซนิกเบิก เบิกศูนย์เลย ใส่คลัตช์ระฆังทองใส่คันเร่งระฆังทองครอบไม้เบิกชิ้นดำครอบไม้ชิ้นดำไม่แพงครับ มันน่าจะมีของของเทียบหรือของโรงงานอะไม่ใช่แท้ศูนย์อะมันไม่กี่บาทหรอกไม่กี่ร้อยหรอก มันก็คล้ายๆแท้เนี่ยใช้ได้เหมือนกันอาจจะมีรอยนิดหน่อย แล้วก็ประกับเดิม คือรถคันนี้อย่างที่ผมบอกว่าคันนี้มันเป็นสภาพรถมือหนึ่งที่พ่อผมออกศูนย์มาขี่ รถยี่สิบปีขี่สี่หมื่นโลห้าหมื่นโลมีที่ไหนยี่สิบกว่าปีแล้วขี่ห้าหมื่นโล แล้วคือพ่อผมขี่แล้วก็จอดอ่ะมันก็สภาพเดิมแล้วผมไม่ค่อยได้ขับด้วยไงผมทำมาจอดนะ บางคนหน้ามามาต่อชุดหน้าเลย ชุดหน้าคันนี้ไม่มีอะไรมากครับเป็นบูทเวฟร้อยยี่ห้า ดุมหน้าโซนิกดุมหน้าโซนิกใช้ได้เหมือนกันนะบูทร้อยยี่ห้าดุมหน้าโซนิกแกนล้อหน้าแต่งนะครับแล้วก็จานเดิม แอล เอส ล้อซูเปอร์เด็ก ซี่ลวดทั่วไป รัดด้วย ยาง ไอ อาร์ ซี ข้างหน้าสองร้อยเห็นไหม ไอ อาร์ ซี ใช้ดีนะนึบอยู่มันนะยางนิ่มดีแล้วก็หม้อน้ำเดิม หม้อน้ำเดิมติดรถเลย แค่พ่นแล้วก็ทำสีนิดหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเรามีทุนเดี๋ยวผมจะลงอีกเยอะคันนี้ อ่ะแล้วมาต่อที่เครื่องเลยอ่ะไหนๆก็มาแล้ว เครื่องคันนี้เป็นลูกห้าเก้าครับทำชุดหัวแยงฝา กล่องผ่า กล่องเดิมผ่าปลดรอบแล้วก็เดี๋ยวขึ้นรูปไปดูการเบิ้ล เปลี่ยนสปริงคลัตช์แต่งสามตัวเออคลัตช์แต่งสามตัว แล้วก็เบิกสายระบายมาให้มันลงมานี่ครับ คาบูคาบูเดิมนะคาบูเดิม คาบูเดิมเอาไว้ติดรถเลย ใช้ได้เหมือนกันอยู่ที่เราไล่ครับมันแรงเหมือนกันแต่ถ้าอยากให้ลึกกว่านี้ก็ต้องเป็นเคเหลี่ยมซะ แล้วก็กรองน้ำมันให้น้ำมันลงทันนะบางคนเขาตอนแรกๆผมทำรถมาผมไม่รู้ไงเฮ้ยทำไมขี่ไปแล้วรถดับความเร็วน้ำมันลงไม่ทันนะครับซื้อมาใส่ไม่กี่ร้อยกองเบนซินอะถูกๆแล้วก็คันสตาร์ทมาแล้วก็รัดด้วยนี่จริงๆเอาไว้มันไม่มีนะ มันไม่มียางหุ้มอันนี้นะผมซื้อมาใส่เฉยๆกันมันดีดเนี่ยมันเป็นรอย สีโครงทำสีเอง นะซื้อสีสเปรย์สปองแล้วก็ไปซื้อ บ้านผมมีกาไงก็ซื้อกาแล้วก็ไปซื้อแลกเกอร์ สองเค มาพ่นซะเหมือนกันสวยด้วยเห็นไหมเงาวับ เงาเลยเห็นไหม สี สองเค นะครับ แล้วก็ <coughs> อันนี้เบิกชิ้นดำทั้งคันเลย ชิ้นดำทั้งคัน เบิกชิ้นดำคันไม่แพงหลักร้อย มามาด้วยเกียร์โยงเอ้ยท่อลืม รอท่อเนี้ยเป็นจริงๆอ่ะผมทำมาตั้งแต่เป็นท่อรอดแต่ด้วยว่าตำรวจมันเยอะกูโดนไปพันหนึ่งกูไม่ขี่เลย <laughs> ไอ้แม็กบอกมึงไม่ขี่มั้งกูโดนตำรวจก็เลยใส่เป็นท่อเดิมท่อเดิมผ่านะครับเสียงเหมือนกันเด๊ะไม่ได้เปลี่ยนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไปซื้อท่อเดิมใส่แล้วเดี๋ยวจะมาขี่ให้ริ้วให้ดูแล้วเดี๋ยวได้กล้องโกโปรขี่ดูอันนี้เป็นท่อเดิมผ่าโล่งผ่าโล่งเจียบางปลาย ขาโล่งเจียบางเบ่งตะเข็บแล้วก็ ปลายเป็นปลายเดิมผ่าโอ้โหเสียงโคตรแสบดากเลยคือเข้าด่านโดนแน่นอนนะ เกียร์โยงอันนี้เป็นของอะไรวะอ่านว่าอะไรวะ โบ
โบชิมั้ง
เออโบชิอ่านไม่ออกเหมือนอ่านอ่านไม่ออกเหมือนกันนะใช้ได้มันเป็นดิสก็มาแปลงเอามันก็สวยดีนะ ใช้ทั่วไปโช้คหลังอันนี้เป็นแกสซี่ แกสซี่ตัวละพันกว่าบาทไม่มีปรับ rebound นะแต่ผมให้ดูมันซับมันซับมาก ดูนะ คือมันซับอ่ะมันซับมันไม่ได้ย้วยเลย แล้วก็ชุดสีเทียมอ่ะน็อตน็อตเดิมนี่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  แอล เอส น็อตของมันต้องเป็นน็อตอย่างนี้ นี่คือน็อตเดิมมัน ตัวละกี่บาทวะผมเบิกศูนย์มา แปดสิบหรือหกสิบเนี่ยนะสามสิบนี่เนี่ยแล้วก็ลอง ตอนแรกมันเป็นน็อตกึงน็อตกึงนี่นี่นี่เขาคิดมากเลยเมื่อก่อนน็อตกึงต้องอย่างนี้น็อตกึงเมื่อก่อนน็อตกึงนะ แล้วต่อด้วยชุดหลังเลย ชุดหลังอันนี้เป็น ดุมแดด ดัมเบิกศูนย์แท้ แล้วก็มาทำสีสองเคเอา เดี๋ยวค่อยเก็บใหม่อีกรอบหนึ่งสวิงอาร์มเดินติดลบครับเป็นอาร์มกล่อง นะแล้วก็แกนล้อเพลาล้อนี่เป็น ของเลด งานทั่วไปแล้วก็ฝายึดดัม ก็เป็นเลดทั่วไปนะฮะ คือสภาพเป็นรถแบบ แบบว่าผมจะทำเป็นนอนยุบแบบว่ายี่สิบปีที่แล้วเขาแต่งประมาณนี้เนี่ยผมก็ดูรูปคร่าวๆนะประมาณนี้เนี่ยหม้อน้ำเดิมทำสีโค้งใหม่ดัมหลังแค่นี้พอแล้วมันก็คือสวยแล้ว แอล เอส ไม่ต้องแต่งอะไรมากคือแค่นี้มันก็ดูสวยแล้วสาวชอบแล้วนะข้างหลังก็เป็นยางข้างหลังเป็นล้อซูเปอร์แดก นะราคาตอนนั้นซื้อมาพันสอง แล้วก็ยัดด้วยยางควิกมันก็ใกล้หมดแล้วอย่าค่อยไปเปลี่ยนนะ อ่าชิ้นดำนี้เบิกอย่างผมบอกเนี่ยนี่ตะกล้องแพนไปดู เบิกเบิกมันอาจจะดูเห็นไหมมันยังใหม่อยู่เลยแต่ว่าด้วยขี่ไฟฝุ่นบ่อยไม่ได้เช็ดละเอียดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเช็ดละเอียดอีกทีนึงเบิกแท้ศูนย์นะ เบิกยันถัง auto lube อะถังหม้อน้ำถังพักไอ้ถังหม้อน้ำถัง auto lube สาย auto lube เบิกใหม่หมดอันนี้อาจจะมืดๆหน่อยนะโอเคมา แล้วก็มาต่อด้วยบูทอ่าบูทบูทบูทล้อหลังนะนี่บูทล้อหลังแต่ง แล้วก็สเตอร์คันนี้อยู่ที่สิบ สิบห้าสิบห้าหรือสิบสี่นี่เนี่ยข้างหน้านะข้างหลังเป็นสามสิบหก นะ ไล่ไล่เป็นล้อหลอดเดี๋ยวเดี๋ยวจะไล่ไปอีกเดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างเดี๋ยวไปไล่รถให้ดูว่าลงสเตอร์ยังไงขับไงถึงจะแรงนะมันลงได้อีกมันความเร็วไปได้อีกเยอะอันเนี้ย พักเท้าหลังเดิมไม่เคยไม่ได้ทำสีแค่ขัดให้มันเงา แล้วก็นี่พักเท้า เอ็ม เอ็กซ์ เห็นไหมสวยแล้ว สาวซ้อนได้ฮะแล้วก็มาคันเกียร์ ถ้าใส่เกียร์คันเกียร์อย่างเงี้ยผมบอกเลยว่าจะเป็นเกียร์โยงปกติเราตบแล้วก็งัดงัดใช่ไหมเกียร์แต่ไม่ใช่คันนี้คืองัดแล้วก็ตบตบเกียร์เวฟอะ ถ้าเราใส่อย่างนี้คือมันต้องเป็นเกียร์เกียร์วนไอเกียร์กลับนะครับ แล้วก็คันนี้ ยางรองโซ่เบิกใหม่เอ้ยไม่ได้เบิกของเดิม สวิงอาร์มเดิมโอเค มาต่อด้วยฝั่งนี้ <coughs> ฝั่งนี้เป็น ครอบสเตอร์เบิกศูนย์ ฮะเบิกศูนย์แท้ไม่กี่บาทหรอกไอ้พวกชิ้นดำอะหาง่ายอยู่แล้วมันจะมาหายากพวก เฟรม อะไรข้างในอย่างเงี้ยหายากพวกเฟรมแบบมือหนึ่งนะถ้ามือสองเยอะอยู่แล้วแต่ถ้าอยากได้ใหม่ๆหายากหน่อยนึงนะฮะแต่แต่มันราคามันถ้าคุณจะเล่น แอล เอส อะ แนะนำว่าถ้าจะนี่ แอล เอส หรือ เค อาร์ แอล เอส หาง่ายกว่าอะไรเสื้อฝาแดชช่วยกันได้คอเหวี่ยง แอล เอส ใช้เดียวกันได้แดช แอล เอส ช่วยกันได้ชุดสีทำใหม่ได้ไม่แพงแรงด้วยทำจริงๆอะผมเห็นเขาทำเร็วสุดสองร้อยกว่านะเวทอะสองร้อย ร้อยแปดสิบนี่ก็ลงห้าเก้านี่ก็โอ้โห แรงแล้วแค่นั้นอะนะ แล้วก็หม้อน้ำเดิมไม่มีอะไรมาก กล่องผ่าปั๊มออโต้ไม่อยู่ครับอันนี้ใช้ปั๊มไม่ได้ผสมถังนะ บิดได้เหมือนกันเห็นไหมใช้ได้จริง ใช้ได้จริง อันนี้ก๊อกน้ำมันก๊อกน้ำมันใช้ได้ เดี๋ยวสตาร์ทได้ฟังฮะแล้วก็ มาที่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไม่มีแล้วมากครับเป็นบูชล้อหน้า แล้วก็ทำด้วยสีคือสีโช้คหน้านี่เป็น สอง เค นะครับแต่ตอนนี้ผมต้องไปเปลี่ยนซีลซีลโช้คหน้าแล้วเดี๋ยวไปซื้อเดี๋ยวต้องไปซื้อเปลี่ยนแล้วเพราะว่ามันรั่วน้ำมันรั่วแล้ว นะจอดมานานไม่ได้ขี่เหมือนกันไม่รู้มันรั่วได้ไงเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเปลี่ยนแล้ว โอเค ก็ไม่มีอะไรนะคันนี้ ปั๊มเดิมเดิมเพราะว่ายังไม่มีเงินทำนะครับเพราะว่า ผมไม่รีบโปรเจกต์คันนี้เพราะมันไม่ได้ขี่ ก็เลยทำไว้จอดเฉยๆเอาไว้ดูสมบัติพ่ออย่าล้อเล่นเอ้วลีคันนี้สมบัติพ่ออย่าล้อเล่นนะระวังโดนแดกนะแล้วสีคันนี้ผมชอบเพราะว่ามันเป็นสีติดโรงงาน คุณรู้ไหมว่าทำไมผมซื้อเวฟทำไมผมถึงซื้อเวฟคันนั้นมา คุณดูสีดิ ไอเวฟดำเหลืองเวฟผมก็ต้องดำเหลืองดิฝาแฝดฝาแฝดนะ โอเคไม่มีอะไรมากเดี๋ยวสตาร์ทติดเครื่องให้ฟังเดี๋ยวดูตอนติดเครื่องเลย
A few moments later.
ตามนะ เกิดอีกแล้ว โอ้ย มันติดแน่นอน ขอเวลา มันไม่สตาร์ทนะ แบตหมดด้วย เห็นมาแล้ว
ผมบอกแล้วให้คุณเช็คแคตตาล็อก เอาแล้ว
ดูควันเลย
อยากกันยุงวะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย เยอะเกิน ไอ้เหี้ยเต็มบ้านเลยสัตว์
ออโต้รูปเต็มเลยดูปลายท่อเลย
เหี้ยเต็มเต็มบ้านเลยเวน
รถไม่โอ้โหออโต้รูปเต็มอ่ะ เดี๋ยวติดเครื่องให้มันก่อนครับเพราะว่า เราไม่ได้ขี่เลย ได้ใช้ได้ แบตออน ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะถ้ามีวาจาใดไม่สุภาพก็ขออภัยด้วยอันนี้คือรถของผมนะเดี๋ยวเราเราวิวเรื่อยๆเลยเดี๋ยวโกโปรกำลังมาแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ